ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆเนาะค่ะอยู่ร้านถ้ำแม่ชีไสยะเนาะค่ะมื้อนี้แอดกสิตามต่อเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ อ่าของเลขนั่งสมาธิไปเยี่ยมไปยามกองสลากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะวันนี้แอดกสิไป กราบแม่ชีไสยะเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่า เป็นจังใดมาจังใดแน่เนาะค่ะกับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะอยากเห็นเนาะค่ะจักรจันทร์เร่ไร่เนาะค่ะหรือว่าจักรจันทร์เรียกทรัพย์เนาะค่ะกับน้องแมวสามสีค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะยังเหลือบอเนาะค่ะวันนี้แอดก็สิไปถามแม่ชีไสยะเฮาเนาะค่ะสำหรับจักรจันทร์เรียกทรัพย์เนาะค่ะอ่าได้ข่าวว่าครูบาอาจารย์เพิ่นกะปลุกเสกสามพรรษาค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นได้มา ให้ซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังน้ำกันเลยจ้า ค่ะแม่คะสาธุเจ้าค่ะสาธุ
สาธุลูก
ค่ะ อ่าไม่ใช่หยังอยู่เนาะเจ้าค่ะมื้อนี้
โอ้ยเพิ่นบ่ให้เฮ็ดอันเวียกดังๆเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้เสียงดังวันพระ
อ๋อ ค่ะวันพระบ่ให้เสียงดัง
จ้าแม่ก็เลยบ่เฮ็ดเวียกอันบ่ดัง
เออ โอ้โอ้โอ้
มาประกอบอันท่อน้ำก่อน
อืมอืม โอ้ท่อที่บีซีก็ยังขาดอยู่เนาะ
จ้าขาดอยู่ประมาณสี่หาท่อสิมาเฮ็ดอันสปริงเกอร์ขึ้นหลังคาผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่เย็น
โอ้
เฮ็ดฝนตก
อืมอืมอืม
เลียนแบบครูบาอาจารย์มาเห็นไปเห็นแบบครูบาอาจารย์มาก็สิมาเฮ็ด
อืม
มาเฮ็ดอยู่ด้านถ้ำ
ค่ะให้ชุ่มให้เย็นเนาะ
จ้า
ให้ชุ่มให้เย็นเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ก็ยังขาดท่อพี่บีซีอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้าขาดท่อ
โอ้ก็สิงบประมาณบ่หลายดอกพันหนึงก็สิแล้วบ่อยู่ดอกเนาะแม่เนาะ
สิประมาณนั้นละ
เออประมาณพันพันพันกว่าสองพันเนาะค่ะแล้ว ค่ะเอาจังใดก็สู้ๆเนาะค่ะแม่เฮ็ด
ต่อไปใส่ต้นไม้นำต่อไปใส่สวนต้นไม้นำหดต้นไม้นำ
อ๋อ โอ้ ค่ะมันฮ้อนแห้งเนาะอีตน
จ้าไปสวนต้นไม้มันหอนมันตายเบิดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหี่ยวแห้งลง
อืม โอ้เหี่ยวแห้งลงมันฮ้อนแห้งเนาะแม่เนาะ
จ้ามันหอนแห้งหลาย
โอ้ที่แรกแอดเลี้ยวเบิ่งบ่คักห้อยแม่นเอาซ้อนมาใส่บ่ว่าซั่นเด้
<laughs>
<laughs> ค่ะ ค่ะวันนี้ เอฟ ซี หลายๆท่านถามหาจักรจันทร์เล่ไล่เรียกทรัพย์แม่
จ้าจักรจันทร์กันยังบ่หลายครูดอกอันครูบาอาจารย์เกจิดังๆเพิ่นให้มาเฮ็ดมาสร้าง
ค่ะ
อาจารย์เกจิอาจารย์ใหญ่ดังๆเพิ่นให้มาเพิ่นสวดละสามพรรษาแล้ว
โอ้ให้ผู้
เพิ่นมาซอยเฮ็ดซอยสร้างเพิ่นเอามาเพิ่นให้มา
ค่ะ
มาให้ เอฟ ซี บูชามาเฮ็ดมาสร้าง
ค่ะ
ก็เหลือบ่หลายดอกก็มีอยู่สี่ห้าคู่บ่
โอ้ค่ะเพิ่นให้มา
จ้าสี่ห้าคู่นี่ล่ะพอได้สังกะสีเติมกันพอได้ปูนได้หยังเติมกันพอได้
พอได้สังกะสีตื้มกันเนาะ
เฮ็ดได้สร้างตื้มกัน
ห้องน้ำห้องทามันนั่นแหละเนาะแม่เนาะ
จ้าห้องน้ำมันนั่นละยังบ่ทันได้ได้อยู่ห้องน้ำ
อืมโอ้ค่ะเดี๋ยวแอดสิขออนุญาตแพนให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะอาซี ค่ะจักรจันทร์เรไรหรือว่าจักรจันทร์เรียกทรัพย์เนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะโอ้นี่เจเจอาจารย์เพิ่นสวดสามพรรษาแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าเพิ่นสวดสามพรรษาแล้วมามามาก็เลยมาให้แม่สวดต่ออีกสวดตื้มอีก
ค่ะ ห่วย เอฟ ซี ที่เพิ่นบูชาไปเพิ่นว่าแอดเอ้ยบ่เคยโศกบ่เคยหมานเลขเล่าก็ได้ฮอดสามโตว่าซั่นแม่ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
จ้าสาธุ จ้า
โอ้มันทางสิค่อยได้ค่อยดีไปตัวนี่เนาะ
จ้าเพิ่นห้องทรัพย์เรียกทรัพย์มาให้ตัวของมวลนี่
โอ้แต่ว่าวันพระนี่ต้องมีน้ำแม่นบ่แม่
จ้าวันพระต้องมีน้ำให้เพิ่นเขาให้เพิ่นกิน
ค่ะ
เปิดเพิ่นมากิน
ค่ะน้ำแก้วหนึ่งเด้อสำหรับเล่ไร่เนาะค่ะเล่ไร่เนี่ยเพิ่นสิกินน้ำเนาะแม่เพิ่นกินน้ำทิพย์น้ำค้างเนาะ
จ้ากินน้ำ น้ำทิพย์น้ำข้าง
ค่ะโอ้นี่ก็เฮาก็เอาน้ำเฮาบ่มีเฮาก็เอาน้ำเปล่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะให้เพิ่น
จ้าน้ำเปล่าน้ำธรรมดานี่ละ
ค่ะให้เพิ่นจะแก้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะยามวันพระ
น้ำจะแก้วยามวันพระ
ค่ะผู้ใดอยากขอโชคขอหมานก็ห่วยปฏิบัติดี
จ้าอธิษฐานเอาอธิษฐานเอา
ได้ยินเฮาเสียงจักจั่นฮ้องพุ่นเด้เนาะ
จ้า วันพระยามวันพระมาได้ยินหอดเสียงจักจั่นห้องตัว
ค่ะ
ห้องเรียกทรัพย์มาให้เฮา
ค่ะเรไรเรียกทรัพย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
จ้า
เอาจังไดก็ให้ได้ได้เบิ่งได้ชมแล้วเนาะกับผู้อั่นบูชาน้องแมวมาก็ยังเหลือเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าก็พอเหลืออยู่
เป็นหยัง อืมเป็นหยังค่อยได้ติแม่เพิ่นว่าน้องแท้บ่แอดให้ว่าเอาข้อเป็นประกันเลยเนาะแม่
จ้า จ้า
คือว่าแท้เลยน้องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า
จ้า
อ่าสายบุญเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่กล้าเอาน้องปลอมมาตัวหรอก
ค่ะเพราะว่าสายบุญเพิ่นฮ้อนนั่น
จ้า
มีบุญเพิ่นบ่มีเงินเนาะผู้เฒ่าผู้ลางคนก็บ่มีเงินบัดนี้น้องแมวสามสีแล้วคลอดแล้วก็เอาให้มานำเด้แม่
จ้า จ้า
เพราะว่าเฮาในสายบุญเสียแล้วก็มีแต่ผู้คอยสนับสนุนเนาะแม่เนาะ
จ้าเพิ่นบ่มีทรัพย์กำลังทรัพย์เพิ่นก็มีน้องแมวสามสีเพิ่นก็ให้มา
ค่ะ
จ้า
ก็ถือว่าบุญใหญ่คือกันเนาะ
จ้าก็บุญใหญ่
ปกตินี่คนบ่มีบุญบ่ได้ไปครอบครอง
บ่ได้บ่ได้แล้วบ่ได้ดอกเพิ่นบ่ให้สำไรเพิ่นกินเบิดได้เพิ่นออกมา
ค่ะ อืม
บ่ได้เห็นนำเพิ่นเลยแต่คนบ่มีบุญ
ค่ะ อืมเพิ่นกิน
คนมีบุญจั่งได้
ค่ะ แล้วบัดนี้แมวเพิ่นก็งามงามเนาะแม่เนาะเพิ่นให้มาหั่นโอ้
จ้า จ้า
ถือว่าเป็นสามสีที่อุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า
เป็นสามสีที่ให้คุณคักเนาะ
จ้า
เพิ่นคุ้มให้กินปานใดก็บ่กินแม่
จ้าบ่กินคันเพิ่นอยากให้เพิ่นให้โชคนั่นบ่กิน
อืม
เฮ็ดจั่งใดก็บ่กิน
ค่ะ
คันตัวเพิ่นสิบ่ให้นั่นบ่เหลือ กินเบิด
อ่าผู้ลางคนก็ว่าแอดแม่น่ะเลี้ยงเป็นสิบตัวบ่เคยเห็นน้องมันจักเทื่อว่าซั่นแม่
<laughs> บุญบ่ฮอดบ่ได้ดอกน้องแมวนั่น้
โอ บุญบ่ฮอดบ่ได้เนาะ
จ้า จ้าบารมีบ่สูงบ่ได้น้องแมว
ค่ะ
ต้องมีบุญมีบารมีเสริม
ค่ะอันนี้สำหรับน้องแมวสามสีก็ดี
จ้า
จักจั่นเล่ไร่เรียกทรัพย์ก็ดีเด้อค่ะพี่น้องของแท้แน่นอนเนาะค่ะบ่มี
จ้า
บ่มีว่าเอาของปลอมมาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะกล้าเอาข้อเป็นประกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า
ของแท้แน่นอนพิสูจน์ได้เลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพราะว่าการเฮาเฮ็ดเฮาสร้างเฮาอยู่ในจุดจุดนี้แล้วคำว่า อ่าโกหกหลอกลวงนี่บ่มีค่ะพี่น้องค่ะมีแต่ความจริงใจ เอฟซี
จ้า
แฟนช่องแม่นผู้ใด โอนปัจจัยมาของบ่ฮอดยินดีคืนให้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อต้องได้ของพร้อมเนาะค่ะ
จ้า จ้า
หรือส่งไปผิดพลาดส่งไปซ้ำให้เลยค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับทางช่องแอดมิน Pon Pharoi กับแม่ชีไสยาพ่อแม่เพิ่นก็ค่อยเป็นห่วงเป็นใย เอฟ ซี เนาะว่าลูกเอ้ยเพิ่นฮอดของฮอดไปจังซี่แม่เพิ่นก็สิคอยดูแลเด้อค่ะ
จ้า
สวดให้เนาะแม่เนาะ
จ้า
หนุนดวง เปิดทรัพย์เปิดโชคเนาะแม่เนาะ
จ้า
คันซื้อมาฮอดมาถึงนี่แม่เพิ่นก็สวดให้คู่มือเนาะ
จ้า
ก็เพราะว่าทำวัดเช้าวัดแลงอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
บัดนี้หลายๆท่านก็คอรอคอย อ่าเลขนั่ง สมาธิเป็นจังไดคะแม่
จ้า เลขนั่งสมาธิกับ เอาไปแล้วเจ็ดศูนย์
โอ้ได้เจ็ดศูนย์
จ้า
อืม
เจ็ดศูนย์อันเลขสามตัวกับตัวเก่าหั่นน่ะเลขเทพวิหกคือเก่าหั่นน่ะ
โอ้เจ็ดศูนย์ เลขล่างแน่นี่ครับสองตัวเนาะแม่เนาะพิจารณาเด้อพี่น้อง
จ้าเออพิจารณามึงเอา
อ่าอ่า
<laughs> แม่ก็บ่จักคือกันแม่ก็บ่บ่ถามเพิ่นว่าดังหรือบนเพิ่นแม่ก็บ่ไปสอเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ย้านเพิ่นว่าคือปึกแท้ให้ไปซ้ำนี่บ่มีปัญญาบ่สิย้านสิว่าอีก
โอ้ ให้มาตัวเดียวยังสิมาสอล่างหรือบนอยู่เป็นบ่แม่
<laughs> แม่น
ค่ะ โอ้มันแม่นความเพิ่นเด้โอ้ยมันปึกสิว่าละแม่ติ <laughs> เออเว้าแล้วก็ขึ้นฮอดแม่ขิงได้นี่แม่
แม่น แม่น
มันปึกบ้าไม่พรมันจะว่าได้นะ
<laughs>
<laughs> เอ้ยเพิ่นก็ก็เป็นจังบุญเนาะแม่เนาะ
จ้า
ให้ว่านั่งได้นั่งสมาธินี่ได้เจ็ดศูนย์
จ้า
สามตัวก็คือเก้าสี่ห้าคือเก่า โอ้เก้าสี่เจ็ดสนุกโอ้
เก้าสี่เจ็ด จ้า
กลับให้แม่เลยเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวก็ไม่ใส่พวกเก้าสี่ห้า
บัดนี้แม่ไปอันพ่ออัน อันนี้เบี้ยวแจ้งมาออกจากสมาธิมา แม่ก็เลยอันอธิษฐานจุดธูปเพราะว่า ธูปเสี่ยงทายเอา ขอปู่ใหญ่ไว้ตั้งแต่พุ่นละแม่
ค่ะ
ขออันใส่มือเพิ่นไว้ตั้งแต่พุ่นอธิษฐานนำเพิ่นไว้ แม่ว่า จังไดก็ให้ปู่เทพนิมิตนิมิตให้เลขมาตรงกันกับอัน ตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในอันเลขอันเทพวิหกหรือเลขสมาธิแม่นะ
ค่ะ
เลขสมาธิผู้ขาแม่อธิษฐานแนวนี้นะ
ค่ะ
ไปเบิ่งเอาเลยลูกเด้อ
มันบ่
แม่ก็จนขนหัวลูกแม่ก็จนตกใจ
โอ้ค่ะ
แม่จุดไว้แม่ก็มาแต่เฮ็ดเวียกมาเอาเฮ็ดเวียกเสยแม่กลับไปเบิ่งมื้อเช้านี่
อืม
ไปเบิ่งเอา
อืม
แล้วสิว่าสิว่าแม่เว้าบ่จริงเว้าเว้าเว้าหาความมันมามาตัวอีก
อ่าอ่า อ่าผู้ผู้ศรัทอ่าผู้ศรัทธาเพิ่นก็บ่ว่าดอกแม่ค่ะ
<laughs> สำ หูซ้ำ จ้าสำหรับแม่แล้วบ่มีตัว
ค่ะคำใดคำนั้นเนาะแม่เนาะ
แม่นถ้าตัวเอซี่ก็ซ้ำตัวเจ้าของหั่นล่ะ
ค่ะ
จ้าก็ฮู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วใดก็ดี
ค่ะ
ค่ะ
ให้ว่าบ่ว่าสิเป็นทางอันน้องแมวสามสีนี่ก็ของแท้แน่นอนเนาะค่ะ
จ้า
บางท่านเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยแอดถ้าได้ของแท้ไปนี่
จ้า
มันสุดเลิศประเสริฐแล้ว
จ้า
ค่ะ เพราะว่า คือแม่คนนั้นเพิ่นบูชาไป
จ้า
บ่พอสามเดือนได้เงินเจ็ดแสน
จ้า
ก็ปานนี้บ่ได้ล้านแล้วบ่แม่เนาะ
จ้าอาจจะได้ร้านเปิ้นแล้ว
ล้านเปิ้นแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับอ่าเล่ไล่เรียกทรัพย์นี่เหลือหาคู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
<laughs> จ้า จ้า
ที่เกจิอาจารย์ดังเพิ่นปลุกเสกสามพรรษาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เมซี่เฮาก็สวดยันต์ให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
จ้าเพิ่นเห็นแม่กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเพิ่นก็เลยอั่นให้มาเฮ็ดมาสร้างมาซอยเฮ็ดซอยสร้าง
ค่ะ โอ้ก็ขออนุโมทนาเนาะแม่เนาะ
อาจารย์ดังๆเพิ่น จ้า
ค่ะขออนุโมทนาบุญเด้อค่ะครูบาอาจารย์ก็ได้เนาะแม่เนาะค่ะวันนี้ก็สิขอบคุณแม่หลายๆค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆฝากตอนเนาะ
สาธุ จ้า จ้า จ้า
ค่ะสาธุเจ้าค่ะแม่
สาธุลูก
ค่ะนี่ก็ทางด้านศาลาสวดมนต์นะคะพี่น้องเนาะก็เสร็จสับเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะก็เหลือ อ่าข้องถาดตั้งแต่ หาปัจจัยซื้อผ้าใบนะคะพี่น้องค่ะที่เสียมากันฝนค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแดดบ่มีปัญหาเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สิเหลือสารากัดเอาไว้กันฝนค่ะพี่น้องค่ะ อ่าเหลือ ผ้าใบค่ะพี่น้องค่ะกราบขอโทษขออภัย ค่ะนี่ก็เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะคะปูกระเบื้องหินอ่อนค่ะพี่น้องค่ะปูกระเบื้องหินอ่อน ค่ะ สง่างามเนาะค่ะปู่ใหญ่เทพนิมิตเนาะค่ะแม่ชีไสยะ นะคะขอ โอ้ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดหกศูนย์หรือว่าสิศูนย์ หกเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ เอาเอาไปแนมเอาไปพิจารณาซอยกันเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะชี้แนะแนวทางเท่านั้นถืกผิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะถืกผิดก็อย่าว่ากันเนาะอยากให้ได้โชคได้หมานคอยนำเสนอฝากตอนค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับองค์ปู่ใหญ่เทพประทานพรก็เป็น ที่สง่าผ่าเผยค่ะพี่น้องค่ะสวยสดงดงาม ค่ะนะคะปูกระเบื้องหินอ่อนเรียบร้อยค่ะก็ขออนุโมทนาไปทาง หัวหน้านวพรนะคะกับ เอฟ ซี แฟนช่องสู้ขู่สู่คนนะคะพี่น้องค่ะที่ได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างบ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพทั้งด้านสังกะสีก็ดีนะคะทั้งด้าน อ่า ทุกๆอย่างเนาะค่ะที่ได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างบ่ว่าสิเป็นทางลงครัวเนาะค่ะ ก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณเนาะค่ะครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแล้วบ่ผิดต่อกฎกฎหมายบ้านเมืองก็ขอให้พันสำเร็จนะคะพี่น้องเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อย่าได้พบได้พ้อคนพ่านสันดานหยาบเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้พบให้พ้อแต่นักปราชญ์ชาติบัณฑิตค่ะพี่น้องค่ะขอให้โชคดีมีชัยมีเงินใส่ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า